เอรี่เนี่ยคือชื่อในวงการที่ตอนนั้นไปทำงานที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มียากุซ่าเนี่ยเขาตั้งชื่อให้บอกว่าชื่อนี้ดีเออใช้แล้วมันจะเฮงจะปังจะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพี่อ่ะใช้ชื่อนี้มาประมาณยี่สิบปีในวงการพี่ก็ไม่เห็นมันจะรุ่งจะดังเลยนะ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อเอรี่เขียนหนังสือตั้งชื่อนี้เพื่อประชดไงว่าเนี่ยเอรี่ไม่เห็นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะไร การที่เราไปทำงานญี่ปุ่นน่ะเราเก็บเงินเนี่ยส่งเข้าบัญชีไปเรื่อยๆให้พ่อให้แม่บ้างบางคนเนี่ยก็ไม่ได้แตะเงินล้านแต่เงินที่ส่งไปได้เนี่ยมันเป็นล้านแล้วแต่พอส่งไปมันก็ละลายหายหมดเข้าใจว่าแต่ถามว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็หลายล้านอยู่ไงทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับพี่เนี่ยเงินเนี่ยหลักล้านเนี่ยจะหมดในบ่อนเพราะตอนนั้นเราติดการพนันผู้หญิงไทยที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยจะติดอยู่สามอย่างหลักๆที่เสียเงินติดผู้ชายก็คือ host นะคะแล้วก็ติดการพนันแล้วก็ติดยาคือติดสามอย่างอ่ะเสียเงินหมดเลยบางคนก็ติดทั้งสามอย่างแต่พี่เนี่ยไปติดบ่อนเข้าบ่อนการพนัน ก็เหมือนผู้หญิงขายบริการพี่หนิงเข้าใจนะคะว่าหน้าที่ของเขาก็คือทำงานเหมือนเราต้องบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไปทำงานญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นตัวที่ถูกเลือกแขกจะเลือกเขาไปแล้วให้กระทำนู่นนี่นั่นต่างๆเขาไม่เคยได้กระทำในสิ่งที่เขาต้องการเลยอย่างเงี้ยแล้วมันมีอารมณ์แบบเหงาเศร้าว้าเหวบางทีที่บ้านของเงินไม่มีใครเข้าใจเขาเขาจึงต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาปลอบใจเข้าใจโดยการยินดีที่จะใช้เงินซื้อก็เหมือนเขาเป็นผู้ใช้บริการแล้วไปซื้อพวก host host พวกนี้ก็จะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ take care ดูแลเราเป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุยเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินแล้วก็ได้เงินไปค่ะ host พวกนี้เอาจริงๆเขาก็ไม่เอาผู้หญิงพวกนี้ไปทำเมียหรอกเราก็รู้อยู่ค่ะว่าเจอกันแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จบกันไปอะไรเงี้ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนความสุขเลยซื้อความสุขกันไปแล้วเสียเงินเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีน่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบปลายๆเด็กวัยรุ่นไม่มีตังค์ซื้อนะคะญี่ปุ่นอ่ะเราจะไม่เจอเด็กญี่ปุ่นวัยรุ่นมาเอาตังค์มาซื้อบริการเขาไม่มีตังค์หรอกเขาไป free sex จะตายบ้านเขาเขาก็ไปเจอกันได้กันอะไรกันมันก็แค่นั้นจบเลยส่วนใหญ่เราก็จะเจอลูกค้าวัยประมาณสามสิบ up แล้วก็ห้า หกสิบ เจ็ดสิบก็มี มีค่ะมีเอาตรงๆยอมรับว่ามีค่ะเพราะว่าทำยังไงก็ได้ขอให้มึงไปกับกูอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำงานเรารับแต่ลูกค้าแก่ๆแล้วก็งี่เง่าซาดิสวิตฐานเหม็นเนื้อเหม็นตัวเราก็เบื่อแบบนั้นเชื่อแล้วไอเด็กวัยรุ่นมันก็ไม่มีตังค์อ่ะพี่ก็เอากับเขาเหมือนกันเงี้ยเอาก็มีก็เลี้ยงกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลี้ยงเขานะคะมันมีบ้างอยู่ช่วงนึงเขาไม่ได้เป็น host นะเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วหน้าตาดีหล่ออย่างเงี้ยวัยไล่เลี่ยกับเราแรกๆก็ใช้บริการจ่ายตังค์พอรอบสอง สาม สี่ก็ไม่ต้องละหนำซ้ำเราออกค่าโรงแรมอันนี้เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงขายบริการทุกคนใช่เจอหน้าตาดีๆให้ฟรีแล้วเอาตังค์กลับบ้านไปค่าโรงแรมออกให้เลี้ยงข้าวนี่ไงมันจึงเกิดบาร์โฮสขึ้นมาค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นเราอายุประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามใช่ไหมมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วผู้หญิงทุกคนแม่งก็ต้องมีเซ็กแบบว่าแล้วก็มีเซ็กที่แบบต้องถูกใจเราอะแต่เราไปกับลูกค้าที่ต้องตามใจมันอะทีนี้เราไปเจอลูกค้านี้เราหน้าตามันก็มีสร้างอารมณ์ได้นะเราไปคนแก่ๆห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวป่ะแต่เราอยากได้ตังค์เราก็เลยต้องยอมแต่พอเราไปเจอหนุ่มๆมันก็ช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้เรารู้สึกเออครั้งนึงก็ยังดีว่าให้แม่งมีความสุขมั่ง ความสุขทางใจนะคะบางทีอ่ะเราก็ต้องการใครสักคนที่เข้ามารับรู้เรื่องของเราฟังเรื่องของเราเรื่องของเรามันไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้ฉันเป็นผู้หญิงขายบริการฉันขายตัวอะไรอย่างเงี้ยเจอกันแบบนี้ดีแล้วล่ะเธอเข้ามาเธอก็รู้ว่าฉันทำงานอะไรและผู้ชายพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะรับได้ค่ะเขารู้อยู่แล้วหน้าที่ของเขาต้องมาคอยเป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุยปลอบใจเพื่อนพี่หญิงหลายคนได้ได้แฟนเป็น host อย่างเงี้ยแล้วก็แต่งงานมีลูกมีเต้าอยู่กันไปแต่น้อยนะบอกได้เลยว่าน้อยมากไอ้ host พวกนี้ก็เอาตังค์ไปเลี้ยงนักศึกษาเลี้ยงนักเรียนอีกทีมันก็เป็นลูกโซ่กันไปเราได้เงินมาจากลูกค้าเราก็เอาเงินไปเลี้ยง host host ได้เงินจากเรา host ก็ไปเลี้ยงผู้หญิงไปเลี้ยงนักศึกษาไปเลี้ยงคนที่เขาคิดจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตด้วยเลยวงจรอุบาท มีค่ะมีเยอะมากคือคนที่เขามีเป้าหมายตั้งใจที่จะมาเก็บเงินจริงๆคนที่เขายากจนจริงๆมาจากครอบครัวที่แบบพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินแล้วเขาเจ็บปวดกับความทุกข์ความยากจนของเขาอย่างเงี้ยเขาก็มีเป้าหมายว่าเฮ้ยฉันได้เงินมาฉันให้พ่อแม่สบายแล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะบางคนน่ะพี่หนิงต้องบอกอย่างนี้นะว่าส่วนใหญ่ที่โชคดีจริงๆคือได้คนต่างชาติไปรับเลี้ยงพวกฝรั่งต่างชาติเขาไม่ถือเราว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรมาจากไหนนะฝรั่งก็คือต้องการว่าเฮ้ยแค่ฉันรักเธอแล้วเธอรักฉันซื่อสัตย์เขาก็โอเคจบแล้วแต่ว่าสำหรับผู้ชายไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นเลือกมากทุกสิ่งทุกอย่างอย่างผู้หญิงไทยเนี่ยที่แบบไปเจอฝรั่งเนี่ยบางคนท้องลายมีลูกนมยานอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆแต่ฝรั่งเขาไม่ได้สนใจเรื่องสรีระเรื่องแบบนี้เขาสนใจที่ใจแต่สำหรับผู้ชายไทยอะเลือกทุกอย่างว่าโอ้โหมีผัวมาแล้วมีมาไม่รู้กี่คนมีลูกติดก็ไม่เอาแต่ฝรั่งเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเขาก็โอเคแล้วเนี่ยคนพวกนี้ค่ะจึงได้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามีคนฝรั่งต่างชาติเอาไปเลี้ยงไงคะก็โชคดีไปแต่ถามว่าถ้าเจอผู้ชายไทยอ่ะน้อยมากไม่ค่อยประสบความสำเร็จผู้ชายไทยบางคนอ่ะเขาอาจจะสมัยใหม่อาจจะไม่ได้เลือกแบบนั้นแต่อย่าลืมว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยยังเป็นคนยุคเก่าอยู่เขาก็จะปลูกฝังลูกเขาว่าต้องคัดเลยนะเข้าบ้านต้องสแกนแล้วผู้หญิงนี่เป็นใครมาจากไหนทำงานกลางคืนหรือเปล่าหรือว่าพ่อแม่มีเทือกเถาเหล่ากอเป็นใครใช่ไหมนี่คือปัจจัยทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีปัญหากับพ่อแม่แล้วก็อยากจะได้ผู้หญิงที่ดีนอกจากบางคนแหกข้อกอ่ะเออไม่เอาฉันรักเธอฉันอยู่กับเธอฉันก็ไม่สนใจพ่อแม่มันก็มีแบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันมันฝังอยู่ในหัวพี่ตลอดเลยว่าเป็นเป็นอาชีพต้องคำสาปมันเป็นกรรมและปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังมีคนมีความคิดแบบนี้โดยเฉพาะผู้ใหญ่หัวโบราณนะมันเป็นเวรเป็นกรรมที่เธอทำมาเธอต้องมาชดใช้เธอต้องมาทำนี่มีคนทักพี่เยอะชาติที่แล้วเธอเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเธอจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะสมัยเนี้ยนะพี่หนิงเริ่มไปศึกษาเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมกูรู้อยู่ว่าเป็นเวรเป็นกรรมแล้วกูทำไมไม่เดินออกมา มันก็ไม่ยากเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไทยอ่ะหลายคนที่ทำอาชีพเนี้ยมักจะบอกตัวเองว่าช่างมันเถอะมันเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ยมันก็เลยต้องมาทำเนี้ยเราก็เลยย้อนถามว่าถ้ามึงรู้ว่ามึงมีเวรมีกรรมทำไมมึงไม่เดินออกมาแล้วไปทำอาชีพอื่นจริงๆเราเลือกที่จะทำแบบนี้เองเรารักสบายเองเอาตรงๆอ่ะเรามักง่ายอ่ะเราเราไปทำอย่างอื่นมาแล้วแล้วแม่งได้เงินยากอ่ะไปทำแบบนี้ขึ้นเตียงปั๊บเดี๋ยวก็ได้ตังค์อาจจะมีโดนตบโดนตีบ้างแขกงี่เง่าซาดิสมิตรฐานเออนะมันไม่เป็นทุกคนหรอกทุกคนก็คิดแบบเนี้ยแล้วมันไม่ต้องแบกหามนอนตื่นสายก็ได้สบายแต่งตัวสวยๆกินอาหารดีๆพักโรงแรมดีๆเพราะลูกค้าพาไปไงแต่ถ้าเราไปทำงานกินเงินเดือนเดือนละ สองสามหมื่นบาทถามว่ามีโอกาสที่จะหิ้วกระเป๋าดีๆไหมมีรถขับไหมทำงานแม่งไม่รู้กี่ปีก็ไม่มีปัญญาซื้อรถเอาซื้อรถมาก็ต้องส่งค่ารถไม่มีเงินอีกใช่ป่ะอันนี้เผลอๆเดี๋ยวมีลูกค้าซื้อให้อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบขึ้นทางด่วนไงสบายไวหน่อยเออไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำงานสมัยนี้เป็นแบบนี้หมดแล้ว เอาตรงๆว่าจำเป็นนะเพราะว่าสังคมไทยเรามันให้การยอมรับกับคนที่มีไงบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่ถ้าคุณไปอยู่ในกลุ่มในสังคมที่แบบเพื่อนฝูงเขามีกันน่ะแล้วคุณไม่มีอ่ะคุณกลายเป็นตัวแปลกประหลาดอ่ะไม่มีก็เข้ากลุ่มของเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็ต้องหาอะไรให้กับตัวเองเพื่อตัวเองจะได้เข้ากลุ่มเข้าสังคมของเขาได้แล้วเขาก็ต้องการการยอมรับไงการยอมรับคือคุณต้องมีทุกอย่างเหมือนที่คนอื่นเขามีพี่ก็อยากมีนะทุกคนก็อยากมีกันเนี่ยถ้าเราไม่มีเราก็จะถูกกันไปอีกกลุ่มนึงคนที่ขายบริการนะสมัยเนี้ยเวลาส่งลูกเรียนเขาเลือกโรงเรียนดีๆเพราะว่าโรงเรียนดีๆทำให้ลูกเขาไปเจอสังคมที่ดีเจอเพื่อนที่ดีเวลาเขาเรียนจบมาสถาบันดีๆมันก็ทำให้ลูกอ่ะได้งานดีใช่ไหมมันก็ตามกันไปเขาจึงยอมเสียเงินที่จะให้ลูกไปอยู่ในสังคมอีกแบบนึงเพื่อจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในเส้นทางเหมือนที่เขาเคยอยู่เคยเป็นเคยเจอมา ไม่สนับสนุนเลยทุกวันนี้ไม่สนับสนุนนะเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยสื่อโซเชียลอ่ะเราต้องไปพึ่งรายการดังๆกว่าเราจะเป็นคนดังไปออกทีวีได้สมัยนี้ไม่ต้องคือเรามีโซเชียลอยู่ในมือคุณทำอะไรก็ได้พอคุณโด่งดังอ่ะคุณเป็นที่รู้จักของสังคมโซเชียลคุณก็ขายของได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขายตัวขายตัวเผลอๆได้เงินน้อยกว่าขายลงโซเชียลโซเชียลนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับพี่อย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าพี่กลับมาจากบาเลนเนี่ยเราอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราเคยหาเงินได้เดือนหนึ่งหลายแสนนะแต่เราไม่เคยพอใช้เลยเราหมดไปกับนู่นนี่นั่นแต่พอเรากลับมาจากบาเลนเราไม่มีอะไรทำอ่ะเราไปเป็นนักเขียนอ่ะได้เดือนหนึ่งอ่ะ หกพัน บาทเราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงเออแล้วมันก็อยู่ได้ด้วยนะแล้วเราก็เริ่มแบบเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยมันเราต้องวางแผนชีวิตใหม่แล้วพอมันมีสื่อโซเชียลเข้ามาเนี่ยเราเอาของไปขายได้พอเราเป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยขายอะไรก็ขายได้มันอยู่ที่ปากอะเราพูดอะไรเราอยู่ที่ความกล้าของเราด้วยเราก็ present ตัวเองไปพอเสร็จแล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ยเราจะมีเริ่มมีแฟนคลับแฟนคลับก็จะสนับสนุนปรากฏว่าพี่ขายของได้เดือนเป็นแสนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยพี่หนิงจึงออกมาบอกกับน้องๆหลายคนว่าคุณไม่ต้องไปขายตัวหรอกเผลอๆคุณต้องไปเจออะไรอีกเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัยเสี่ยงโรคอันตรายต่างๆนะคุณขายแบบนี้มันมีเกียรตินะมันมีศักดิ์ศรีกว่า อ่ะแล้วมีคนอีกอีกหลายคนที่เราดูโซเชียลพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายตัวมาก่อนนะเขาดังเยอะแยะอ่ะพิมพิพายอย่างเงี้ยทำไมดังได้หรือน้องที่โอลงโอลิมอ่ะทำอะไรที่แบบบ้าๆบอๆมันก็ดังได้มีคนอีกเยอะแยะมากมายที่แบบทำตัวเองให้แปลกประหลาดให้เป็นที่รู้จักเนี่ยใช่ไหมเขาก็ดังได้ละอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะยังมีอีกเยอะนะที่เขาแบบรวยเพราะเพราะว่าทำออนไลน์ขายออนไลน์คุณสร้างตัวตนเองก็ได้อะไม่จำเป็นต้องมีที่มาที่ไปไปขายตัวไปอะไรมาก่อนไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ เอาตรงๆถามว่าสติก็ไม่เชิงนะเพราะเมาทุกครั้งเลยก็ไม่มีสติดวงมาไม่รู้นะอาจจะเป็นเพราะดวงไม่รู้เลยฉันจะไม่อยากตายอ่ะฉันต้องรอดอ่ะก็คิดอยู่
แต่เราแต่แต่เราทำงานเราก็ส่งเงินให้ทางบ้านถูกไหม
ส่งค่ะส่งตลอดส่งมากส่งน้อยก็ต้องส่งค่ะ
อันนี้น่าจะเกี่ยวคิดว่า
อ๋อคิดอย่างนั้นเหรอมันเป็นผลที่แบบจิตเราคิดดีหรือเปล่าเราตั้งใจที่จะแบบอยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากให้ครอบครัวเรามีความเป็นอยู่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ส่วนตัวแล้วเราเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ใจดีนะแล้วเราชอบช่วยเหลือคนส่วนตัวแล้วเราชอบให้เงินให้ขอทานเราชอบช่วยเหลือคนน่ะ มันต้องมีอ่ะ
มันมีบางคนสนับสนุนให้มี
มัน
แต่ว่าให้ถูกกฎหมาย
ใช่เขาต้องการสนับสนุนให้ถูกกฎหมายแต่ลึกๆอ่ะเรามีความเข้าใจว่าเราคิดนะว่าเฮ้ยคุณต้องการสนับสนุนให้ถูกกฎหมายเพราะว่าคุณต้องการให้ผู้หญิงเหล่านี้มาเสียภาษีหรือเปล่าเพราะมันเป็นอาชีพที่แบบ ได้เงินเยอะกว่าอาชีพอื่นแล้วแม่งไม่ต้องเสียภาษีอ่ะเฮ้ยกูทำงานแทบตายกูทำงานกินเงินเดือนอ่ะแล้วกูต้องเสียภาษีแล้วทำไมมึงไม่เสียเอาพวกมึงมาลงจับมาลงทะเบียนเสียภาษีให้หมดมันจะได้เท่าเทียมควรมีนะควรลงทะเบียนพี่ไม่เชื่อหรอกกับการที่ทุกคนมาห่วงใยร่างกายของชีวิตและจิตใจเขาว่าเฮ้ยเป็นห่วงเขาเขาต้องลงทะเบียนจะได้รับการคุ้มครองดูแลสิทธิร่างกายนู่นนี่นั่นมีการรักษาพยาบาลสามสิบบาทก็มีแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการความเสมอภาคเท่าเทียมกันต้องเสียภาษีค่ะถามว่าควรไหมควรนะจะได้ไม่เอาเปรียบกันไง ช่วยหลายๆอย่างนะพี่ว่าช่วยกับคนที่แบบ เอ่อการเขาเรียกว่าอะไรแบบคนที่ไปข่มขืนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะมึงกัดมันมากเหรอมึงอยากมากอะไประบายคลายเครียดกับผู้หญิงเหล่านี้นะก็อาชีพของเขาอยู่แล้วมันก็ต้องเจอเราก็ต้องเจอใช่ป่ะถ้าพี่ว่ามันเป็นการกระตุ้นเม็ดเงินนะมันจริงมันเป็นอาชีพที่แบบพี่ว่ามันมีรายได้มากกว่ายาเสพติดด้วยซ้ำในความคิดของพี่นะทุกที่มีแหล่งบันเทิงในคลับผับบาร์ต้องใช้บุคคลเหล่านี้ทำงานกลางคืนถูกไหม เขามาบ้านเราเขาก็อยากมามันการค้าบริขายบริการเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขายบริการทางเซ็กอย่างเดียวให้บริการไนท์คลับผับบาร์เด็กนั่งลงนั่งเล้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวใช่ไหมมันก็อยู่ในรูปแบบนี้ค่ะพี่หนิงยังมีอุดมคติอยู่แบบนี้ในหัวตลอดเลยนะคือ ไม่กี่เสี้ยววินาทีที่คิดจะขายตัวแต่คุณต้องขายไปตลอดเผลอๆตลอดชีวิตจริงเข้าง่ายออกยากคุณติดใจเงินแล้วคุณออกจากอาชีพนี้ไม่ได้เด็ดขาดก็ต้องกลับไปเหมือนตรงที่บอกว่าอาชีพต้องคำสาปอะ หลายคนนะคะออกไปกลับเข้ามาวนเข้าวนออกวนเข้าหน่อยเนี่ยอย่าเข้ามาดีที่สุดค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะสนใจฟังเรื่องราวพี่หนิงแบบฉบับเต็มนะคะก็ไปได้ที่ทางช่อง TikTok ก็ได้นะคะเราเล่าเรื่องลงไปเรื่อยๆช่อง I am เอรี่ นะคะหรือช่อง YouTube ของพี่หนิงก็คือ I am เอรี่ เหมือนกันแล้วเราก็มีเพจนะคะฉันคือ เอรี่ นะคะติดตามได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ